สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ของนัทช่วงนี้เห็นเป็น adventure บ่อยๆมีช่อง YouTube
ใช่ นัทเจอโน่นนัทเจอนี่ครับ
อืมค่ะมี เป้าหมายในการทำการเดินทางยังไงบ้าง
เป้าหมายของผมไม่มีที่สิ้นสุดละ คือผมทำมาประมาณ2 ปีครึ่งแล้ว จะเข้าปีที่3แล้ว ก็ยังมีความสนุกสนานกับการเดินทางทุกครั้งเลยครับ ตื่นเต้นทุกครั้ง พอเราทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะแล้วเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ย นี่แหละ มันคือเราอ่ะ เราจะหยุดไม่ได้เลย passion ผมล้นเหลือมากตอนนี้คือ ถ่ายละครอยู่2เรื่องนะ แต่ว่าก็พยายามหาเวลา ไปให้ได้ วันเดียวผมก็ไป ผมก็ออกอะไรเงี้ย ใช่ครับ อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ก็ มันทิ้งไม่ได้ครับ มันเป็นสิ่งที่ผมรักไปแล้วอ่ะ รักการเดินทาง รักการแคมปิ้ง รักที่จะอยู่กับผู้คนชาวบ้านอะไรเงี้ย มันทำให้ผมแบบ เหมือนกับช่วงเวลาหนึ่งผมไม่สามารถที่จะออกเดินทางได้ ผมโฟกัสแต่ละคร แต่พอเราโตขึ้นนะครับ มันก็จะมีเวลาให้กับการเดินทางมากขึ้น ก็เลยเลือกจะเอาช่วงเวลานี้แหละ น่าจะเหมาะสมที่สุดละ 38 แล้วอายุนะ เนาะไม่เริ่มตอนนี้จะเอาตอนไหนล่ะ
กรุบกริบ
ครับ
ไม่แล้วมีเป้าหมายจะไปทุกจังหวัดไหม
คิดว่าครับ ผมจะเก็บพยายามไล่เก็บแต่ละพื้นที่ที่อยากจะไปจริง ๆ อะไรเงี้ย หรือเป็นพื้นที่ที่แบบว่าไปแบบ ไม่รู้ว่า มันคือที่ไหนวะค่ำไหนนอนนั่นอะไรเงี้ยก็บ่อยเหมือนกัน
แล้วเห็นมีรถคันใหญ่แต่ชอบนอนเต็นท์ไม่ได้นอนในรถไม่ค่อยนอนในรถเลย
ไม่ค่อยครับ ไม่ค่อยส่วนมากจะเป็นกลางเต็นท์
ฟิลมันได้กว่านะ
มันได้กว่า มันได้ความรู้สึก
อ่า
เหมือนเราได้แบบสัมผัสกับ ธรรมชาติณตรงนั้นนะ แล้วก็การกางเต็นท์เนี่ยถึงมันจะเหนื่อยหน่อย แต่มันเป็นการเหนื่อยที่แบบเหนื่อยแบบมีความสุขอะ ถ้าใครอยู่สายแคมปิ้งสายเดินทางสายท่องเที่ยวจะเข้าใจว่าเฮ้ย มันเหนื่อยนะ แล้วทำไมถึงไปกันอะไรเงี้ย มันจะมีคำตอบ ที่จุดหมายของมันอยู่แล้ว ผมว่าการเดินทางอะทุกคนจะรู้ ใครที่เดินทางเหมือนกันนะจะรับรู้ได้แน่นอน
ใช่ใช่เพราะเห็นอยู่ก็เห็นนัดแบบอารมณ์ดีมากแบบ
ครับครับ
อารมณ์ดีมาก
ใช่ก็นั่นแหละอย่างที่บอกว่ามันไปแล้วมันมีความสุขไงพอมันสุขปุ๊บแล้วมันก็
ใช่
มันล้นอ่ะมันล้นจนแบบต้องแบบถ่ายทอดออกมาแล้วก็หยิบกล้องขึ้นมาพูดเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะอะไรเงี้ย
ตัดต่อดีมากนะ
ขอบคุณมากครับเชื่อไหมครับว่าผมไม่เคยมีทีมงานเลย ทุกขั้นตอน ตั้งแต่การออกเดินทางจนถึง editor ตัดต่อเองแล้วก็โพสต์เองหลังบ้านเองทุกอย่างไม่มีทีมงานมา2 ปีครึ่งแล้ว
ผมไปตัดไวมากเหมือนกันนะช่วงที่ลงไปใต้ตามอยู่บ่อย
อ๋อครับ
ลงไปใต้ลงไปน่าน้
โอ ย
ที่นิ้วเท้าหักอะใช่ไหม
ใช่นิ้วนางหักครับ
อ๋ออ๋อแล้วนิ้วมืออะนึกว่านิ้ว
นี่ครับ ยังหักอยู่ครับตอนนี้ก็ยังเอียงอยู่เลย ไปโหนเชือกที่เขาสกมา เป็นอุบัติเหตุครั้งแรกกับการเดินทางนะ เชื่อไหมว่าหลังจากผมหักปุ๊บอะใจผมแบบ ไม่อยู่ละไม่กางเต็นท์ละ เราต้องเข้าโรงพยาบาลเลยหาหมอเลย พอเราเริ่มไม่สนุกละร่างกายเริ่มเจ็บที่แบบ มันถึงขั้นกระดูกหักนะครับ ไปเอ็กซเรย์นู่นนี่นั่นดูแบบอุ้ยคุณนัทหักเลยนะเราก็ตกใจ ผมก็อ่ะ พอ drop แค่นี้ อีกวันหนึ่งก็ต้องขับรถจากสุราษฎร์อะมากรุงเทพ ก็เลยแบบมันก็เป็นเรื่องราว ที่เราไม่คาดคิดกับการเดินทางนะ
หักตอนกระโดดตอนที่แบกกระโดดน้ำป่ะ
โดดเชือกใช่ครับโดดเชือกแล้วเชือกมันเกี่ยวนิ้ว มันไม่หลุดกับ อากาศอะไรเงี้ยมันเกี่ยวไว้ปุ๊บ
อ๋อ
ใช่ไหมว่า ภาพตอนนั้นน่ะคือผมคิดว่าอย่ามีเลือดอย่ามีเลือดจะเป็นอะไรก็ได้แต่เลือดอย่าออกนะอะไรเงี้ย สุดท้ายไม่มีเลือดแต่เอานิ้วขึ้นมาปุ๊บโอ้โหเอียงเลย เอียงอ่ะเอียงแล้วตกใจมากอ่ะ
ถือเป็นครั้งหนักสุดเลยป่ะครับ
หนักที่สุดในชีวิต ใช่ครับกับการเดินทางนะ
นี้เนี่ยเท่านี้ใช่ไหม
ใช่คือผมคิดว่า วันนั้นนะผมกลับมาคิดว่าเฮ้ย นิ้วหักอ่ะมันกำไม่ได้ มันจะกำได้แค่นี้วันแรกวันที่สองอะไรเงี้ย หุยแล้วเราจะไปเล่นละครได้เหรอวะเราจะไปประกอบอาชีพอื่นได้อีกไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าเราสายบู๊ไงเราต้องกำหมัดอะไรเงี้ย คิดถึงขนาดนั้นเลยนะฮะว่าแบบเฮ้ย ว่ะขอให้มันหายเถอะ หาย เร็วๆยิ่งดีอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ยังห่วงทางการแสดงอยู่เราก็ทิ้งไม่ได้ เพราะเราก็เจอละครบู๊เรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ แต่พอกลับมาได้ปุ๊บเฮ้ยเอาเว้ย หลังจากนี้คือเราจะเที่ยวยังไงก็เที่ยวไปให้มันสุดทำงานได้ก็ดีที่สุดแต่อันเนี้ยก็ต้อง safe ๆหน่อยต้องบอกทางผู้กำกับเขาว่าเราไม่สามารถที่จะ ไปโดนฝั่งนี้ได้นะอะไรเงี้ยเพราะว่ามันหักอยู่อะไรเงี้ยครับ
เห็นเล่นละครบู๊ตลอดไปป่าตลอดไม่รู้สึกเบื่อบ้างเหรอที่ต้องอยู่กับป่าเที่ยวกับป่าอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เบื่อนะ
ไม่เบื่อ
ยิ่งเข้าป่าผมว่าป่ายิ่งเยียวยาเรา
เออ
ไม่ว่าจะเจออะไรมาก็แล้วแต่นะสุดท้ายแล้วอ่ะ ผมมองว่าอันนี้ผมคิดเองนะสุดท้ายแล้วคนเราก็ต้องกลับไปสู่ธรรมชาติอยู่ดีพี่ ในเมื่อเกิดจากธรรมชาติ ก็ต้องกลับไปสู่ธรรมชาติ นั่นแหละผมว่าธรรมชาติจะเยียวยาทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรเงี้ย คิวละครแน่นทำงานหนักเครียด มีเวลาปุ๊บเข้าป่าออกเดินทาง กลับมาปุ๊บชาร์จแบตเต็มพร้อมลุยงาน เป็นการฮิวร่างกายให้กับเราในแต่ละช่วงจังหวะของชีวิต ก็เบาดีแล้ววะ
เมื่อก่อนเห็นร่วมเดินทางกับเวียแล้วยังไงบ้างโปรเจกต์มีอะไรบ้างร่วม
ครับ ก็น่าจะเป็น ช่วงชีวิตของแต่ละครอบครัว อย่างพี่เวียก็ต้องดูแลวิลินดูแลวิกกี้อะไรเงี้ยครับก็จะเป็น part ของครอบครัวสุกลวัฒน์ไป แต่ของผมเนี่ยก็ไม่หยุดในเมื่อเราแบบเฮ้ยต่างคนต่างมีแนวทางของเราเองอะไรเงี้ยเราก็ต้องฉายเดี่ยว ออกเดินทางเหมือนเดิมไม่ทิ้งไม่ใช่ว่าแบบไม่มีคนนึงปุ๊บแล้วเราจะหยุดก็ไม่ใช่เพราะเราทำในสิ่งที่เรารักตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ถ้ามันเริ่มได้คนเดียวอ่ะหลังจากนั้นอ่ะผมคิดว่าผมน่าจะทำอย่างนี้ต่อไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆโดยที่ไม่ได้หยุด
จนกว่าจะไม่มีแรงแล้ว
ใช่ครับจนกว่าจะไม่มีแรงโอ้ยยิ่งแก่ยิ่งชอบแคมป์
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่
จริงๆเป็นเหมือนกันใช่ไหมฮะ
เนี่ยไปตลอดไปตลอดเลย
นั่นแหละมันมีความสุขนะ
มีความสุข
ช่วงในเวลากางเต็นท์น่ะ
ไม่อยู่บ้านเลย
มีที่ไหนที่ประทับใจที่สุดในบรรดาที่เราเคยทำมา
ประทับใจที่สุดแล้วครับ ผมว่ามันก็ประทับใจเหมือนกันทุกๆที่แหละแต่ที่แบบ ชอบมากสุดนะผมชอบห้วยกุบกับ ห้วยกุบกับที่เชียงใหม่ มันเป็นอะไรที่แบบดีอ่ะ มันเห็นหมอกได้ตั้งแต่ เช้ายันอีกเช้าอีกวันหนึ่งอะไรเงี้ยฮะทุกอย่างมันลงตัวแล้วก็ชาวบ้านน่ารัก แล้วได้ไปเจอ สิ่งใหม่ๆเพื่อนใหม่ๆที่เขาเป็นคนพื้นที่ทำโฮมสเตย์อะไรเงี้ยสนิทกันโดยที่แบบเราไม่เคยรู้จักกันอะไรเงี้ยเราก็เลยเออว่ะน่าจะเป็นจุดนี้แหละที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย มิตรภาพอ่ะมันทำให้เราไม่ต้องแบบไปหาที่ไหนเลยอะไรเงี้ยระหว่างทาง นู่นนี่นั่นดูแลกันรักกันชอบกันแล้วก็ลุยไปด้วยกันอะไรเงี้ยทุกวันนี้ก็ยังคอนแทคหากันตลอดเวลาครับ
แฟนคลับที่อยู่ที่ระหว่างทางที่ไปเจอเขาจำเราได้ไหม
ก็มีบ้างครับมาว่าพี่นัทอะไรเงี้ย พี่นัทมาถึงนี่เลยเหรอพี่อะไรเงี้ย มันก็เป็นเรื่องราวที่ดีนะ คือการที่เรา อยู่ในกรุงเทพอะเล่นละคร ถ่ายละครเราไม่มีโอกาสได้ไปไหนเลยนอกจากจะมาบวงสรวงหรือว่ามาพบสื่อมวลชนอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ แต่ว่าการเดินทางอะมันเหมือนกับว่าเราเอาตัวเองอะไปอยู่กับพี่น้องประชาชน การที่เห็นพูดคุยทักทายอะไรเงี้ยเจอร้านเล็กๆผมก็เข้าไปกินโดยที่เราแบบก็เป็นคนปกติเหมือนกัน คือผมมาทิ้งความเป็นนักแสดงก่อนออกจากบ้านสตาร์ทรถแล้วนะ ผมจะไปเป็นเหมือนคนปกติ ไปแบบทั่วๆไป ชิลไปเลยไม่ได้มีแบบว่า มีมาดความเป็นนักแสดงเลย
หาเพื่อนข้างหน้า ไปหาเพื่อนข้างหน้าเอา
ใช่หาเพื่อนข้างหน้าเอาส่วนมากไปคนเดียวเนี่ยมันที่สุดละ ไม่ต้องรอใครไม่ต้องรอใครตัดสินใจ
ใช่ใช่
ใช่ไหมเก็บของปุ๊บสตาร์ทรถไปเลย
ตั้งแต่โควิดมานี่ไปคนเดียวตลอดเลย
ใช่ไหมพี่นี่
ความสุขมาก
ดีใจไงดีใจที่เจอแบบว่าคนที่แบบชอบอะไรเหมือนกันอะไรเงี้ย
แล้วเราเลือกสถานที่ที่จะต้องไปทำงานของเรายังไง
เลือกยังไงอะครับก็ บางทีก็ดูในโซเชียล แต่เรา ยังไม่แบบว่ากำหนดว่าจะไปตรงนี้นะขอไปดูละแวกนั้นก่อน ในเมื่อแบบว่า area มันสวยอะผมคิดว่ามันน่าจะมีอีก ที่ที่แบบว่าไม่ค่อยมีคนรู้ อะไรเงี้ยอาจจะขับไปดูแล้วก็ซูมเข้าซูมออกใน Google Map ว่ามีอะไรบ้างแถวนั้นอะไรเงี้ยครับจะเป็นการเดินทางแบบอย่างนั้นจริงๆนะ ไม่ได้แบบว่าเฮ้ยปักหมุดไปตรงนี้อาจจะมีบ้าง บางทริปครับแต่ส่วนมากจะเป็นการไปเจอแบบข้างหน้าเลย
แล้ว
เรียวๆ
อยู่ที่หนึ่งหลายวันหรือว่าที่หนึ่งคืนเดียวอะคือหลายคืนหรือ
แล้วแต่ความรู้สึกณช่วงขณะนั้น ติดใจก็มีอยู่ 2-3 คืน no plan นะครับไม่มี plan อยากไปก็ไปอยากอยู่เฮ้ยตรงนี้ดีว่ะ เฮ้ยอยากอยู่อีกคืนนึงอ่ะก็อยู่ มีประมาณอยู่ 2-3 ที่แหละศรีสะเกษหนองคายอะไรเงี้ยผมไปแล้วผมชอบมากติดริมแม่น้ำโขงอะไรเงี้ยโฮมสเตย์กระท่อมเล็กๆอยู่กันแบบชาวบ้านทำอาหารกินกันอะไรเงี้ยครับ
มัน ลาอัพคลิปเรามีกำหนดไหมว่าอาทิตย์ละกี่ครั้ง
คือถ้าเป็นไปได้จริงๆอ่ะผมทำอาทิตย์ละ1คลิป แต่ช่วงเนี้ยผมถ่ายละคร7วันเต็ม ผมก็อาจจะแบบ2อาทิตย์1คลิปอะไรเงี้ยครับก็แล้วแต่ช่วงจังหวะแต่หลักๆก็คืออาทิตย์ละ1คลิป
มีที่ไหนที่เราไปเที่ยวแล้วอยากจะให้แบบส่งเสริมหรือบูรณะอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
ครับ ส่งเสริมบูรณะเหรอครับโอ้ผมว่า หลายที่เหมือนกันนะ จริงๆแล้วก็ฝั่งโซนอีสานอะ ฝั่งโซนอีสานมันมีจุดสวยๆเยอะพี่แล้วก็ยังไม่ค่อยมีใครไปถ่ายก็เยอะเหมือนกัน อันนี้ผมขออนุญาตพูดแบบหลายๆจุดแล้วกันนะครับมันมีเสน่ห์นะอีสานอะอย่างบ้านผมยังเที่ยวไม่ครบเลย
เออ
ยังมีชนเผ่าอะไรที่แบบผมยังไม่รู้จักเขาก็ยังมีชัยภูมิ พอเรามาทำรายการเนี่ย แล้วก็จะมีคนคอนแทคมาหาเรา DM มาหาเราอะไรเงี้ยว่าพี่รู้ไหมว่าบ้านพี่ มีแบบนี้ด้วยนะอะไรเงี้ย
ชัยภูมิเหรอ
ใช่พี่
โอ้นี่โมหญิงขาวภูแลนคา
ใช่นั่นแหละสวยมาก
ไปมาแล้วไปที่แรกในชีวิต
อ๋อ ใช่ไหม
ไปกางเต็นท์ที่แรก
ครับ
ติดใจยาวเลย
ครับนั่นแหละแล้วมันมีชนเผ่าหนึ่งที่แบบอยู่จังหวัดชัยภูมิซึ่งผมไม่เคยรู้ เขาก็ส่งข้อมูลนู่นนี่นั่นมาให้แบบเฮ้ยถ้ามีโอกาสเดี๋ยวคงต้อง ไปถ่ายพวกเขาไปอยู่กับพวกเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ ไปทำให้บ้านเราแบบว่าเจริญเจริญมีคนรู้จักอะไรเงี้ยเงินจะได้แบบหมุนเข้าไปให้กับชาวบ้าน อะไรเงี้ยครับเผื่อแบบส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดชัยภูมิด้วย
มีโอกาสจะทำเป็นโปรเจกต์ที่มีเพื่อนร่วมทีมมี guest รับเชิญอะไรอย่างนี้ไหม
คือหลักๆน้อยมากครับพี่หลัก
เห็นมีไป collab กับช่องอื่นอยู่ด้วยนี่ไป collab กับน้องๆกับน้องหมีพาเพลิน
ๆก็มีไปกับ มีพาเพลิน
เออ
มีจ๊อบไอเซียนหยอง
อ่า อ่า
ทีมไทยบ้านอะไรเงี้ยก็จะเป็น way เดียวกัน way ของการแคมปิ้ง
เออ
เดินทาง
คุยกันถูกคอ
ใช่เหมือนกับแค่มองตารู้ใจแล้วว่าเฮ้ยอย่างนี้นะอย่างนี้นะอะไรเงี้ยครับแต่จริงๆแล้วคือสุดท้ายแล้วแต่ว่าผมว่าการที่แบบเราทำด้วยตัวเราเองอ่ะแล้วทำคนเดียวอ่ะ มันจะเป็นผลดีต่อเรามากเลยนะคือเราจะได้รู้ว่าเฮ้ย คนจะรักเราในสิ่งที่เราเป็นเราจริงๆโดยที่เราแบบ คือผมจะ collab กับคนน้อยมาก น้อยมากครับ ผมจะแบบเอาเป็นเพื่อนๆมากกว่าอะไรเงี้ย
เพราะมันต้องนัดกันใช่ไหมต้องนัด
ใช่ครับมันหลายอย่าง ผมก็คิดว่าผลลัพธ์ของการ collab แบบมันดีต่อช่องเรามียอดวิวมีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่อีกมุมหนึ่งผมก็มองว่า เราอยากจะเดินทางคนเดียวอยู่
อืม
อยากทำคนเดียวอยู่อะไรเงี้ย
อืม
ถ้าเขาจะชอบเรารักช่องของเราก็รักเราที่เป็นเราโดยที่เราไม่ต้องไป
อืม
collab กับใครอะไรเงี้ยครับ
อืม
ผมว่าอย่างนั้นนะ
แต่รับโฆษณาใช่ไหมยังรับ
รับเรื่อยๆเลยครับผม
เรามีเทคนิคในการคัดเลือกคัดสรรโฆษณาที่จะมาลงช่องเรายังไง
ก็ ผมน้อยมากครับกับการคัดเลือกส่วนมากจะเป็นผมโชคดีจะมีแบบว่าสินค้าโฆษณาแบรนด์ที่แบบ high-end ขึ้นมาแล้วแบบเฮ้ยมาติดต่อเรา เหมือนกับเป็นกลุ่มของคนแคมปิ้งอะพี่
อืม
มันจะมีแบบไม่กี่ตัวหรอก รถอะไรเงี้ยโฆษณารถโฆษณา power box
อ่า
โฆษณา อาหารการกินอะไรเงี้ย
อ่า
มันจะมีเข้ามาใน way ของเราจริงๆอ่ะเราแบบเฮ้ย ดีใจจังเลยที่แบบเขาเข้ามาหาเราเองอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ครับผมไม่ได้เลือกเลยนะ เขาต่างหากที่ต้องเลือกผมว่าผมได้ไม่ได้เพราะผมรู้เหมือนกันว่าการเป็นยูทูบเบอร์มันต้องมีการคัดเลือกนะพี่ คัดเลือกไปว่าลูกค้าจะเลือกใครเลือกใคร สมมติว่าเราติด1 ใน 3อย่างเงี้ยเราก็มาลุ้นอีกทีว่าเฮ้ยเราจะเป็นที่1หรือเปล่าที่จะได้รับเกียรตินั้นในการ present สินค้านั้นอะไรเงี้ย
แต่ถ้าเกิดมีสปอนเซอร์ข้างนอกที่อยากจะให้รีวิวสินค้าให้นัทจะมีเกณฑ์ในการเลือกไหม
มีเกณฑ์ไหมเหรอ หมายถึงว่าสินค้า
รีวิวสินค้าในช่องสลับกับการถ่าย YouTube ไปด้วยคือในขณะที่ถ่าย YouTube อาจจะตากแดดว่ามีครีมกันแดดที่แน่นมาหรือสินค้าอย่างอื่นที่มาแทรกระหว่างการทำคลิปอ่ะ
ครับ
น่าจะเลือกไหม
ก็ต้องเอาสิเอาพี่เอาแต่เราก็ต้องดูว่าเป็นยี่ห้ออะไรเป็นแบรนด์อะไร สิ่งสำคัญที่สุดเลยคือเหมาะกับเราไหม ถ้าไม่เหมาะผมก็คิดว่าน่าจะไม่ได้รับอะครับเอาแบบที่เหมาะกับเราดีกว่า อะไรอย่างนี้
เอ๊ะเห็นของน้ำปรางจุดที่ผู้ติดตามอยู่คือทาง
ครับ
YouTube กับทาง Facebook และทาง TikTok มีด้วยมีเอ้ยมีเอ็นแป๊บๆแล้วมี
เอามีครับ TikTok มีในเพจก็มี
TikTok นี้เพิ่งลงป่ะนานนี้ยัง
TikTok
TikTok
คลิปล่าสุดเหรอฮะ
เออ
คลิปล่าสุดน่าจะเป็นโฆษณา ของแคมปิ้งอะพี่
อืม
ที่ที่หนึ่งแล้วกันที่ที่หนึ่งที่แบบว่าเขาขายของแคมปิ้งอะไรเงี้ย
อืม
มันก็
บอกได้บอกที่ไหนบอกได้บอกได้
นั่นแหละ ของอะไรนะกอรี่เอาดอ ก็จะมีของเยอะมากกับการสายแคมปิ้งอะไรเงี้ยก็น่าจะรู้กันว่า เราก็ไปแล้วก็ดูว่าเฮ้ยแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ระดับโลกนะอะไรเงี้ยเราก็โอเค เราก็ยินดีที่จะ brother กัน
เออเอาขอคุยเรื่องละครหน่อยวกมาเรื่องละครเรื่องนี้เป็นไงมาร่วมงานช่องวันเนี่ยเป็นไงบ้าง
ครับ เทียนซ่อนแสงสนุกมากครับสนุกมากได้พูดอีสาน ได้พูดภาษาบ้านเกิดไง
อืม
มันก็เป็นอะไรที่แบบเราชอบอยู่แล้วมันไม่ได้แบบว่า ไปผิดในความรู้สึก ไปเล่นเป็นตัวที่แบบเราไม่ถนัดเอาง่ายคือถนัดมากกว่า ได้พูดอีสานได้มาเจอกับนักแสดงอีสานเหมือนกันอะไรเงี้ยได้พูดกันได้คุยกันเหมือนพี่น้องกลับมาเจอกันอะไรเงี้ยมันจะลิงก์กันเร็วมากนะคนอีสานอ่ะ เราผมเลยแบบเฮ้ยมีความสุขกับการมากองนี้มาก ใช่ครับแล้วก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ เพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับ แห่เทียนพรรษาด้วย มันน้อยน้อยน้อยเรื่องมากละครที่แบบจะนำเรื่องการแห่เทียนมาทำเป็นละครอะไรเงี้ยแล้วเรื่องนี้ได้มาทำปุ๊บมันก็เหมือนกับว่าเราได้ความรู้ใหม่ ว่าจริงๆแล้วเขาทำเทียนกันยังไงมีขั้นตอนแบบไหนอะไรเงี้ยครับได้รู้วัฒนธรรมของชาวอุบลเขา
ส่วนใหญ่ location แถวไหนอะเรื่องเนี้ย
ส่วนมากแหละครับก็ น่าจะแถวฝั่งปทุมนะแต่หลักๆแต่ ในงานแห่เทียนจริงๆอ่ะผมก็ไปถ่ายกับบรรยากาศจริงๆเลยไปรับรู้ว่าเฮ้ย มันเป็นอย่างนี้นะงานแห่เทียนอุบลอะไรเงี้ยเปิดโลกผมมากเลยผมไม่เคยรู้เลยว่า เทศกาลแห่เทียนเขาเป็นยังไงเงี้ยมันงานระดับโลกนะมีฝรั่งเพียบเลย
ไปครั้งแรกเหมือนกันเหรอ
ครั้งแรกเหมือนกันผมไม่เคยไปงานแห่เทียนถ้าไม่ได้ถ่ายละครเรื่องนี้ก็คงไม่รู้ว่างานแห่เทียนบรรยากาศเป็นยังไง โอ้ครับผม
พูดถึงว่าพอเสร็จแล้วทำ YouTube ก็แล้วถ่ายละครก็แล้วแล้วเรื่องหัวใจเป็นยังไงบ้าง
เรื่องหัวใจก็ ยังเป็นสีชมพูดีครับผมดีครับความรัก2
ค่ะ
ปีครึ่งแล้วครับจะ3 ปีแล้วนะ ก็ยังเรื่อยๆอยู่ครับ
อ๋อ เป็นนอกวงการที่จะคุยกันอะไรอย่างนี้
ใช่ครับใช่ครับนอกวงการ
มีแผนยังไงต่อไปในอนาคตบ้างไหม
มี plan หรือเปล่า
แพลนจะพาไปกางเต็นท์หรือเปล่า
เฮ้ยถ้าติดตามก็ต้องเห็นสิ
ไม่เห็นคนเดียวตลอดไม่
จริงเหรอกลับไปดูใหม่นะ
แสดงว่าพลาด
ไปไล่ให้จบนะ100 กว่าคลิปอะ
มีแผน
ก็มี ก็ เวลาที่น้องไปด้วยครับเขาก็จะคอยช่วยเราถ่าย บางทริปที่เป็นถ้าพี่ลองสังเกตนะ ครั้งไหนที่เต็นท์ใหญ่อะ นั่นคือน้องไปด้วยมันต้องแบบสบายต้องดูแบบมีของครบอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่ามีเต็นท์หลายหลังด้วยใช่ไหม
โย่หลายหลังมากพี่ก็สปอนเซอร์ทั้งนั้นแหละ
เหมือนกันนี่ซื้อแต่เต็นท์เหมือนกัน
ใช่ไหม
จนบ้านไม่มีแล้วเอาตังค์ซื้อเต็นท์หมด
แล้วนัทนี่มีแผนอยากจะแต่งงานอายุเท่าไหร่ ประมาณเท่าไหร่
ก็ผมก็เคยคิดนะตอนนี้ผม38แล้วอะ ผมว่าอีก ไม่เกิน3 ปีหรอกก็คงคิดเหมือนกันว่าเฮ้ยเราเริ่มที่จะ ขยับขยาย อะไรเงี้ยครับก็คิดเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าไม่คิดนะก็คิดเหมือนกันแต่ตอนนี้เก็บเงินก่อนทำงานก่อนยังมีงานดีๆโปรเจกต์เจ๋งๆที่เข้ามาติดต่อแล้วก็รับเล่นทุกๆเรื่องนะครับ YouTube เราก็ต้องทำอยู่อะไรเงี้ยก็เลยว่า งั้นช่วงนี้ขอโกยก่อนละกันขอเก็บเงินก่อน สร้างเนื้อสร้างตัว
อ่า
เนาะสิไปขอผู้สาวก็ว่ามีตังค์สิไปขอได้จังได ใช่ไหมล่ะ
มาถึงประเด็นเรื่องของขายตรงว่ามีใครติดต่อนัทไปขายกับเขาบ้างไหม
อะไรนะพี่
มีเคยมีใครมาติดต่อให้นัทไปช่วยขายตรงเข้าวงการกับเขาบ้างไหม
ไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่มีครับ ไม่มีเลย
ไม่มี
ใช่
แล้วก็ไม่ได้อยากจะไปทำอะไรมาก่อนเรื่อง
ไม่ครับไม่ครับผมว่าการทำ YouTube ของผมมันคือ success ในความรู้สึกของเรามากสุดละ แล้วก็รับงานโฆษณาจาก YouTube มาแค่นี้ก็พอละ present แค่นั้นแหละ ไม่ได้เคยคิดจะไป อะไรเลย
ในเรื่องของธุรกิจล่ะคะของเราอะคะเรามองยังไงบ้าง
ธุรกิจผมนะครับหมายถึงว่าการทำช่องหรือว่า
การ
ในอนาคต
ในอนาคต
ผมมีที่อยู่ชัยภูมิผมอยากทำลานกางเต็นท์
โอ้ว้าวว้าวดีดีดี
ตอนนี้กำลังวางแผนอยู่ครับว่าที่ตรงนั้นน่ะมันติดน้ำตกด้วย
ได้
กำลังวางแผนกับทางครอบครัวอยู่ครับว่าเราจะเริ่มต้นจากตรงไหนก่อนอะไรเงี้ยบ้านเกิดเลยนะแต่เป็นพื้นที่ที่แบบว่า ไม่มีใครรู้อะ
อำเภออะไรอำเภอ
อำเภอเทพสถิต
อ๋อที่
จังหวัดชัยภูมิ
ติดกับน้ำตก
ติดน้ำตก ใช่มีน้ำไหลผ่านที่ผมเลย ก็เลยว่า บั้นปลายชีวิตอะครับก็คงอยู่กับเต็นท์นี่แหละอยู่กับการเปิดลานกางเต็นท์ทำพื้นที่ให้กับคนรักเต็นท์ได้มากางกันในจังหวัดชัยภูมิเพราะว่าจังหวัดชัยภูมิมันก็น้อยมากนะพี่นะกับลานกางเต็นท์มันน้อยมาก
ใช่น้อยน้อยน้อยมีแต่อุทยาน
ใช่มีอุทยานอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นแบบใน way ของเรารูปแบบของเรา
ของเอกชนมีน้อยใช่ไหมเอกชนมีน้อย
ใช่ครับใช่เอกชนน้อยมาก
อืม
น้ำตกนี่คือเป็นเส้นทางของผ่านมาจากอะไรบ้างที่แบบเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เขาจะพอรู้จักใช่ไหม
ทาน